แมวกับความสามารถในการจำกลิ่นประสาทสัมผัสที่เหนือกว่ามนุษย์ ข้อมูลจากไทยนิวออนไลน์ แมวมีความสามารถในการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยมและแม่นยำกว่ามนุษย์ พวกมันใช้ประสาทสัมผัสนี้แยกแยะกลิ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของแม่แมว เจ้าของ และแมวตัวอื่นๆ ในการดำรงชีวิต รวมถึงใช้กลิ่นเป็นเครื่องมือในการสื่อสารและระบุอาณาเขตอย่างเป็นระบบ 1. ประสาทรับกลิ่นแมวละเอียดกว่าหลายเท่า แมวมีเซลล์ประสาทรับกลิ่นในโพรงจมูกมากถึง 45-2 ล้านเซลล์ ขณะที่มนุษย์มีเพียงประมาณ 5 ล้านเซลล์เท่านั้น ทำให้แมวสามารถตรวจจับและแยกแยะกลิ่นต่างๆ ในสิ่งแวดล้อมได้ละเอียด ซับซ้อนและแม่นยำ 2. อวัยวะ แมวยังมีอวัยวะพิเศษเรียกว่าจาคอบสัน